ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นผ้าไตรจีวร หรือว่าผ้าเหลือง แต่บ่เห็นองค์พระ เพิ่นว่า ถ้าคนมีครอบครัวแล้ว อาจจะได้บุตรผู้ชายที่น่ารัก หรือได้ลาภเป็นของมีค่า เป็นสัตว์สี่เท่า หรือว่าสองเท่า โชคลาภช่วงนี้กำลังดี เลขนำโชค แปดแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหก